สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาอธิบายอสูรนะครับ หรือสัตว์เลี้ยงนั่นเอง ถ้าตามความเข้าใจเรานะครับ อสูรจะอยู่ตรงไหนก็คือจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ตรงล่างเลย แล้วกดเข้ามา เริ่มแรก เล่นใหม่ๆนี่จะให้เสือมานะครับ ก็คือชื่อตามที่แปลไทยนะ เสือ เสือชะมดทอง เออ นี่ครับ ชื่อประมาณนี้ ตัวนี้เอฟเฟกต์ก็คือบวก defense พื้นฐานครับ บวกความถึก แล้วก็รับทองแดง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือรับเงินในเกมอะครับ แล้วก็ skill อัญเชิญวงแสงขนาดใหญ่ ก็คือที่ดูด เอ็กซ์ พี อะครับ นึกภาพออกไหมเวลาเราเล่นแรกๆอะ ประมาณสัก อย่างผมตอนนี้เนาะ แบบอัพไป อัพไปช่วงรอบรู้ช่วงท้าย ระดับ cooldown ก็จะประมาณ ยี่สิบสี่ วิ พอครบ ยี่สิบสี่ วิใช่ไหมครับ มันก็จะเกิดวงแสงดูด ดูดเหมือน เหมือนลูกพลังงานอะ ลูกพลังงานหรือลูก ลูกดวงวิญญาณอะ เข้ามาให้เรา เราก็ อี เอ็กซ์ พี เราก็จะเพิ่มขึ้นครับ ถ้าเต็มเราก็จะอัพไปเลย ประมาณนี้ครับ พอเข้าใจเนาะ นี่แหละ ตัวแรก ตัวแรกทุกคนจะใช้ตัวนี้ทุกคนครับ ถ้าเริ่มเล่นแรกๆนะ เขาจะให้มา จากนั้นเราก็ลุยด่านก็ต้องได้ยามานะครับ แล้วก็มาหลอมเนี่ย แล้วก็มาสุ่มดวงจิต นี่แหละ ก็จะได้มาประมาณนี้ครับ ถ้าตัวระดับ ผมขอเรียกระดับกลางๆแล้วกัน จะมีแปดตัวครับ ที่ลุยด่านมานะ ลุยด่านพวกนี่ครับ ด่านนี้ ระดับเริ่มต้นเนี่ย เนี่ย แล้วก็ส่วนอสูรระดับสูงนะครับ ผมขอเรียกระดับสูงแล้วกัน หรือระดับหายากอ่ะ จะให้สามตัวนี้ครับ เช่น มังกรอี้หลง มังกรจูหลง ไปเจอเนี่ย บวกอัตราคีนะครับ เอฟเฟกต์ damage มันจะบวกยังไง รู้ใช่ไหมครับ ก็คืออย่างเช่นตัวนี้ที่ผมใช้ประจำเนี่ยคือตัวนี้นะครับ จะบอก Attack พื้นฐาน แล้วก็อย่าง skill ขอพูดตัวนี้ก่อนแล้วกันครับ นี่ อย่างเช่นจิ้งจอกเซียนเนี่ย ผมใช้ประจำเนี่ย ก็คือ ถ้า cooldown ยี่สิบ วินาที มันจะมี มันจะเอฟเฟกต์ของ skill จะเป็นลักษณะเป็นเหมือนวงสีแดงๆครับ ช่วงนั้นอัตราคีของเราจะขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือน เหมือน อันนี้เขาอธิบายคือเวลาค่ายกลใช่ไหม เหมือนเป็นวงกลมอ่ะ เวลาเรายิง เรายิงหรือเราปล่อย skill อย่างเงี้ย โอกาสที่จะติดคีก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราติดคี damage เราจะขึ้นสีแดงครับ เหมือนคลิปที่ผมอัดให้ดูเกือบทุกคลิปอะครับ ผมจะใช้ตัวนี้ส่วนมาก เวลาตีบอสนะครับ ส่วนตัวอื่นอย่างเช่นด่านถึกๆ มอนถึกๆเงี้ย เฮ้ย ไม่ใช่มอนถึกๆ มอนโหด บางทีผมก็ใช้ตัว ตัวนี้นะครับ เช่น ตัวที่บวกถึกนี่ครับเนี่ย มังกรจูหลงเนี่ย เนี่ยครับ สามตัวนี้จะได้จากไหน ได้จากไปลุย แดนลับรอยเซียนครับอันนี้ผมก็ไม่ได้ลุยนานแล้วนะ ก็คือเราเลือกตามระดับที่เราไหว เลยครับ ถ้ายิ่งสูงมันยิ่งให้กุญแจเยอะครับนี่อย่างเช่น นี่ครับเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลย อย่างเช่นใช้สองร้อยใช่ไหมอ้าวมียี่สิบห้า พอป่ะอ๋อมีสามร้อยลงครับ ก็จะเปิดเงี้ยอ้าวกุญแจไม่พอ ลืมไปเออมียี่สิบห้าถูกแล้วครับไม่ได้เล่นนานก็ลืม ก็นี่แหละครับประมาณนี้อ่าแล้วมาดูต่อเลยครับอสูรใช่ไหมครับ อธิบายไปถึงเสือ ส่วน นกเนี่ยผมก็ใช้แรกๆเหมือนกัน skill คือยิง skill แบบสิบสองวิครับยิงกระสุนน้ำแข็ง แช่แข็งศัตรูหลายลูกลักษณะเป็นวงกลมอ่ะ พอโดนศัตรูก็จะแข็ง ประมาณสองวิมั้งครับ ในนี้ก็อธิบายอยู่ สองจุดห้า วิ เอฟเฟกต์พิเศษก็คือบวก รีพื้นฐานแล้วก็ลด cooldown ครับลด cooldown skill ครับ สองเปอร์เซ็นต์ ตัวอื่นก็ ฟื้น เอช พี ครับตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะ ฟื้น เอช พี แล้วก็ได้รับ เอ็กซ์ พี สองเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับ ลุยด่านแรกๆครับ ต่อไปก็กิเลนไฟกิเลนไฟผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนื่องจาก หลอมหลอมได้มาเจอน้อยมากครับ แต่ก็ปลดทุกตัวแล้วแหละแต่แบบไม่ค่อยได้ก็เลยแบบไม่ยังไม่รู้ว่าไอ้ skill อันที่สองนี่คืออะไร นะครับก็จะพ่นไฟ damage ตามที่เขาแปลแหละครับประมาณนี้ ส่วนคางคกทองเนี่ยก็รีพื้นฐานกับระยะเก็บระยะเก็บให้นึกถึงไอ้ถุงนั่นนะครับถุงจักรวาลน่ะ นั่นแหละก็จะเพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์ก็รี เอช พี อะครับ เหมือนเด้งเลือดอะให้นึกภาพออกเหมือนเหมือนเราเล่นเกมเก็บเวลทั่วไปอะเด้งเลือดตีดูดเลือดอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาเด้งเลือดครับฟื้นฟูเนี่ย ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ ส่วนกวางกวางเก้าสีระยะโจมตีบวก สองเปอร์เซ็นต์ ก็ cooldown โบนัสนี่ครับตามที่บอกเลย อันนี้ผมเคยใช้ครับระยะโจมตีก็เหมือนเหมือนไกลนิดนึงครับ แต่ตามหลักแล้วถ้าถ้าเราตัวไหนที่เราแบบอัพเยอะๆครับ ก็ใช้ตัวนั้นไปก่อนครับช่วงแรก จากนั้นค่อยมาเน้นเน้นตัวนี้ก็ได้ครับจิ้งจอกเซียน อ่าส่วนตัวนี้เหมือนหมูป่าครับยาถุน ก็คือบวกเดฟนั่นแหละ แต่ผมก็ยังได้น้อยอยู่ดีครับยังปลดล็อก รู้แค่ skill แรกเอง ต่อไปก็จิ้งจอกเซียนครับอย่างที่บอกตัวนี้ บวกอัตราคีนะครับ skill ลักษณะจะเป็นวงกลมสีแดง พอครบ ยี่สิบ ก็จะ skill มันก็จะขึ้นมาเลยครับ เราเราก็จะทำให้ damage ของเรานี่ ติดคีครับ ติดเกือบร้อยอ่ะ ผมบอกเลย ให้ให้เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันจะแดงๆเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปสาธิตให้ดู อ่า ไอ้นานเนี่ย ผมบอกเลยว่าผมก็ไม่รู้เหมือนนาน ต้องต้องต้องปรับเป็นภาษาอังกฤษครับ ถึงจะเข้าใจ อันนี้ผมไม่ได้ปรับ นอกนั้นก็บวก Attack พื้นฐานครับ แล้วก็ต่อไปก็มังกรอี้หลง เคยใช้ เคยใช้ครั้งสองครั้งครับ ก็บวกกระสุนนะบวกหนึ่ง ลักษณะก็คือเหมือนเหมือนของวิเศษนะครับ ก็คือสมมติเราได้เลเวลแรกใช่ไหม กระสุนสมมติเช่น ดาบมันออกไปสองเล่มต่อครั้งเนี่ย ต่อ skill หนึ่งรอบมันนึกออกไหม พอพอเราใช้เนี่ยมังกรอี้หลงเนี่ยก็จะเป็นดาบก็จะมีเหมือนสามเล่มครับ เหมือนมีสามอันน่ะ พุ่งไปสามอันมันก็จะบวกหนึ่งอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะบวกให้ Attack พื้นฐานก็ยี่สิบแปด skill passive ก็ปล่อยคลื่นสร้าง damage ให้ศัตรูนี่ครับ ต่อไปก็มังกรจู่หลง อันนี้ผมก็เคยใช้นะครับ ก็คือถึกพอสมควร สร้าง damage ทำแบบมันเกิดระเบิดน่ะ ลักษณะเหมือนเกิดระเบิดครับ อันนี้ถึกถึกครับ ผมเอาไปลุยไอ้ไอ้ด่านอะไรนะด่านเดี๋ยวผมกดให้ดูเลย นักแดนลบรอยเซียนครับ พวกเลเวลสูงๆเนี่ย ผมโดนสองสามทีตายเหมือนกัน ผมก็จะใช้สัตว์เลี้ยง หรืออสูรเนี่ยตัวที่บวกถึกครับ เช่นเสือนี่ แล้วก็ มังกรจู่หลงครับ เพราะว่ามอนมันถึกด้วยนะครับ ถ้าเราไม่แรงอ่ะ มันแห่มาแบบ <laughs> เหมือนเหมือนซอมบี้เรื่องในหนังอะไรที่แบบแห่มาแบบทุกที่ทุกทางอ่ะ นั่นแหละ ต่อไปก็ไปเจอครับ ไปเจออัตราคี สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ก็แรงเหมือนนะครับ แต่ความเห็นส่วนตัวของผม ตัวนี้ดีสุดครับ เพราะอัตราคีแบบ skill แบบ cooldown มาแล้วใช่ไหมครับ แบบรอบ cooldown ยี่สิบวิจุดแปดเนี่ย มันจะวงกลมลักษณะมันจะเป็นสีแดงครับ แล้วเราก็แบบยิงติดคีอ่ะ ช่วงนั้นน่ะ ประมาณหกวิ ยังไม่เคยนับสักที น่าจะหกวินะเหมือนที่บอก ก็นี่ครับ ก็จะประมาณนี้แหละ เรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับ ที่ถามเข้ามา เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะไปลองใช้ให้ดูเลย เอาไปลุยบอส แล้วพอดีผมก็แบบ เออ ไหนๆก็มันได้มาเยอะครับ นี่ ดูดู เดี๋ยวผมให้ดู เนี่ย เติมซะเลย เจ็ดสิบแปด บาท <laughs> ซื้อมา มันเหมือนเขาเปลี่ยน skin นะครับ คนทำ โปรแกรมเมอร์ก็คือการเปลี่ยน skin แค่นั้นเอง แล้วก็เพิ่ม skill เนี่ย ไม่ได้ปแปลงร่างอะไรหรอกครับ ไม่ได้ปงไม่ได้แปลงอะไรหรอก <laughs> ก็คือเปลี่ยน skin เออ ก็เลยแบบลองใช้ดู เพราะว่าก็เห็นคนที่เขาเล่นมาก่อน เริ่มใช้มาบ้างแล้วครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลย นี่ครับ เนี่ย เห็นเริ่มใช้มาบ้างแล้วคนจีน ก็มีแทรกมา ก็ถือว่าไม่แพงมากครับ ก็แบบอุดหนุนช่วยเขา อุดหนุน นี่แหละ ก็เลยแบบ เออ เดี๋ยวผมจะคลิปต่อไป เดี๋ยวผมจะไปลอง เรื่องเอฟเฟกต์ skill อสูรเลย ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือจิ้งจอกเซียน คลิปเรื่องการอธิบาย skill passive skill พื้นฐาน ของอสูรหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยช่วย buff ของเราเนี่ย ก็ขอจบประมาณนี้แหละครับ ไว้เจอ กันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ